ตอนนี้เราอยู่กันที่กระบี่นะครับ ตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมนะครับ ไปเจอรีวิวนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่หนึ่งร้านก็เลยตามรอยมานะครับวันนี้เขาบอกว่าร้านนี้ร้านสวยอาหารอร่อยเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงแล้วก็อาหารจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันนะครับโอ้น่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันก่อนเลยนะครับเข้ามาถึงปุ๊บก็เรียกได้ว่ามีความกลิ่นอายของญี่ปุ่นมาแบบเต็มๆเลยนะครับเข้าประตูมาปั๊บนะครับก็มีความว้าวนะครับอลังการกับ ควันแบบพวยพุ่งออกมาจากแอ่งน้ำนะครับที่เขาทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็มีสะพานสีแดงนะครับสดใสนะครับอันนี้ถ่ายรูปสวยนะครับบอกเลยนะว่าถ่ายรูปแล้วมันตัดกับสวนสีเขียวแบบสวยสุดๆนะครับเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้แบบอีกอารมณ์หนึ่งอีก feel หนึ่งเหมือนกับว่าอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆนะครับให้ feel ของความเป็นญี่ปุ่นแบบมากๆนะครับเป็นร้านอาหารที่ตกแต่งได้สวยแล้วก็สะอาดแล้วก็ดูแลต้นไม้ได้ดีมากนะครับร่มรื่นมากตอนนี้เรามาถึงร้านกันประมาณใกล้เที่ยงนะครับอยากจะบอกว่าอากาศร้อนมากนะครับข้างนอกแต่พอเข้ามาในร้านเนี่ย มันสวยแล้วก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นโซนข้างหน้าต้นไม้ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่จะโซนข้างๆแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับให้ความร่มรื่นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นโซนของตัวร้านนะครับร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าก็จุลูกค้าได้พอประมาณเลยนะครับหน้าร้านก็จะตกแต่งมีมอไซค์ให้เราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็หน้าร้านก็จะมีป้ายหน้าร้านที่มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็มีชื่อร้านนะครับโดดเด่นตระหง่านเลยนะครับชื่อว่าร้านดินนาโนะนะครับ นี่เลยนะครับเป็นอะไรที่ตกแต่ง ชอบนะครับชอบในการตกแต่งของร้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับภายในร้านโซนแรกนะครับจะเป็นโซนที่เป็นโต๊ะแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับที่เรานั่งทานร้านอาหารทั่วไปโต๊ะเก้าอี้โซนนี้ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับผนังก็จะเป็นกระจกทุกด้านเลยนะครับก็คือ open view แบบ เต็มๆเลยนะครับสามารถนั่งทานอาหารแล้วก็ชมความร่มรื่นของวิวสวนรอบๆได้แบบพาโนรามาเลยนะครับเป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆไปดูโซนที่2นะครับโซนที่2จะเป็นโซนที่นั่งพื้นแล้วก็ห้อยขาข้างล่างจะห้อยขาลงไปนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะยาวนะครับเรียงกันแล้วก็นั่งทานอาหารไปแล้วก็ชมบรรยากาศสวนรอบนอกไปก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มุมนี้ก็จะมีการตกแต่ง เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนะครับอันนี้จะเป็นโคมไฟแล้วก็มีป้ายนะครับให้อารมณ์แบบ ญี่ปุ่นนะครับเต็มๆเลยนะครับแล้วก็มาดูโซนสุดท้ายนะครับเป็นโซนที่อยู่ตรงกลางวันนี้เราเลือกนั่งกันเป็นโซนตรงกลางก็คือเป็นโซนนั่งพื้นแล้วก็โต๊ะญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณ 4-5 โต๊ะนะครับโดยประมาณเพราะว่าวันนี้เนี่ยมามีลูกเล็กมาด้วยนะครับมีเจ้าตัวเล็กมาดังนั้นโซนนั่งพื้นน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะครับในห้องก็จะตกแต่งด้วยภาพวาดเป็นสไตล์ภูเขาไฟ ฟูจินะครับก็ ถือว่าตกแต่งได้สวยนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ ประตูห้องและก็ผนังห้องน่าจะเป็นกระจกซะส่วนใหญ่นะครับ สามารถมองเห็นด้านนอกแล้วก็เห็นบรรยากาศด้านนอก พอเราเข้ามาในร้านปั๊บได้โต๊ะแล้วนะครับ ก็เริ่มสั่งอาหารกันเลยนะครับ ระหว่างที่อาหารมาเราก็ชมความสวยงามของร้านไปพลางๆนะครับ